เอาผมจะขอเริ่มแล้วเด้อ ก็ตัวเลขมาทีหลังก็ได้เอา
กดกล่อง
นี่ล่ะ โอ้นี่ล่ะ เอาครับวันนี้ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ
เอาไปยกขึ้นงามๆแล้วใส่กล่องนี่น่ะเปิดกล่องนี่น่ะเพิ่นเปิดกล่องแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ให้มันสมสอทอได้ไหมเว้ย
ไปมิจะไปประชุมจนลืมมิจะคนอื่นไหว ครับทางช่อง สี่ช่องมื้อนี้ก็จะได้มาขอแนวทาง
สท สท
ซึ่งจากคุณพี่สท กันนะครับว่างวดประจำวันที่30ธันวาคม2564นี้ คุณพี่สทได้มา หรือยังครับผมจะให้เพื่อเป็นแนวทางให้ FC ครับ
ได้มาแล้วล่ะครับ ว่าเฮ็ดคักละ
ว่าโอ้คัก
มีเลขจักหางเบอร์ลาย้อน
สุดฝีมือก็คืองวดนี้เอา เว้าถึงงวดที่แล้วให้ผมฟังจักหน่อยให้ FC ฟังจักหน่อยนะครับผม บางงวดที่แล้ว ได้ตัวใด ครับผม
งวดที่แล้วมันก็ได้7538
ครับผม75กับ 38
เลข บาดนี้เขาก็มา ซับเอา เฮ็ดเป็นสองประตู
โอ้สองประตู
นะครับจับมาจับเป็นสองประตูครับ
ครับผม บัดนี้งวดนี้ ได้มากัน กาเลขกะจิ ทั้งหมดมันสิมีจักหางครับท่าน
มัน
เด็กบ่หลายตัว
เลขบ่หลายตัวหรอกครับ มัน ย่านแต่มันตรงกับเลขดังอีกเท่านั้นละงวดบางหันก็ตรงเลขดังก็หาซื้อใส่ก็บ่ได้คือเก่า
38เนาะตรงกับเลขดัง
ครับ 38
หาซื้อบ่ได้แม้แต่ลอตเตอรี่ก็ยังบ่ได้
โอ้ยแต่ลอตเตอรี่ก็ยังบ่ได้แต่ว่าซุมหาน้องไปหาซื้อต่างจังหวัดพุ่นเขาก็ได้คนละ50กว่าตัวบาท
โอ้50กว่าตัว50กว่าใบ
ครับได้ 50คนละ50กว่าใบบาท
ครับผม โอ้โชคดีตัวฉัน เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเราลุ้นกันว่า งวดประจำวันที่30นี่สิไม่เลขจักหางนะครับผมงวดที่แล้วไม่เลขอยู่สองหางพี่น้อง
เอาอยู่ในโทรศัพท์พะนาบ่
เขาสองหาง
โทรศัพท์บ่ได้ล็อกไว้
แล้วเจ้านั่น
บ่ได้ล็อกบ่ได้ล็อกโทรศัพท์บ่ได้ล็อกไว้
ครับเขียนเขียนอะไรได้ครับผม
เป็นเด็กงามเลย
โอ้ยบ่งามก็เอามาโลดต้องขอแต่มันถือกันนะ
ให้ไม่แต่ถือเนาะ
ครับผม
อย่าไปหาแต่เขียนงามเลย
ก็มันถือก่อนเนาะมันเข้าเนาะ
เนี่ย
<laughs> ให้แต่ถือเกาล่ะ
เอาว่าย่านแต่มันตรงกับเลขดังเลขอันเขาต้นน่ะ
ครับผม
ล่าง เนี่ย
เอาไม่กี่เขียนยังไง
แล้วอันนั้นเห็นเป็นอันนั้นเป็นคนรู้
อันนี้ล่าง
เดี๋ยวให้เพิ่น
อันนี้เลขสามตัวเลขสามตัวอันนี้เลขสองตัวเน้นสองตัวนี้
ครับผม
อันนี้เน้นสองตัวนี้ว่าซั่นนี่ เลขสองตัวนี้นี่เลขสองตัว เลขบ่หลายเลขสามตัว
ครับเลขสามหางบ่
เลขสามตัว
เอาสามตัว
แม่นบ่
จ้ะเลขสามตัวมีสองตัว
อันนี้เลขบนเนี่ย แม่นบ่
แม่น
นี่เลขบนนี่มี1164
สามตัว
764
จ้ะ เลขสองตัว64กับ50
ตัวไหนก่อนครับผม
64กับ50
64กับ50
ครับ
เลขสองตัว
จ้ะเลขสอง
เลขสองตัวกับเลขสามตัวก็มี
มี
164 กับ764
164 764
164กับ764เห็นบ่
ครับ
ครับผมโอ้ไม่ได้ตัวบ่มักตัวพี่น้อง
เน้นตัวใดคะ
อันนี้ล่ะ
ก็ค่อยให้เพิ่นอธิบาย
ครับ
เลขล่าง
จ้ะ
57
แม่น
57
อันนี้เป็นเลขบนบ่ครับนี่
57 58 ครับอันนั้นบน
จ้ะ
บน
อันนี้บนจ้ะ
บน
ครับ
ครับบน
อันนี้ล่างนี่57แล้วก็58
ล่าง57กับ58
ครับ
ครับผมหาเลขนี่น้อยหางสิละ FC เพิ่นค่อยนี่
บ่หลายตัวดอก <laughs> เพิ่นให้มายามใดก็บ่หลายตัว
ครับผม ครับ
น้องให้มาน้องเฮ็ดแล้วก็ให้มา
ว่าเขาบอกไป หาซื้อมันได้เรื่องงวดนี้ว่าซั่น
ครับผม
ว่าโอ้ยจะไปหาซื้อซ้ายบาทนี้ว่าซั่น
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ขายเดี๋ยวนี้ ยังบ่ได้ขายอยู่
มันสิบ่ตรงกันกับเลขนั่นเขาบ่
เอาอันนี้วันนี้มันวันที่ 10 25แล้วก็สิบ่ทันได้ขายบ่ครับผม
บ่จ้ะยังบ่ได้ขายเพิ่นขายใกล้สิมื้อออกเพิ่นว่าเลขมันสิ ตรงกับเลขดังเพิ่น
โอ
มันย่านมัน้ตรงกับเลข
บ่ ตรง
เขาเจ้ารอเลข
ดังว่าซั่น
ที่รองก็สิรักเนาะ
อั้นเนาะ
เพิ่นก็เลยยังบ่ได้
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับซึ่งคุณพี่สทเพิ่นก็ได้ให้มาแล้วครับผมเลขก็บ่หลายหางนะพี่น้อง ซึ่งงวดที่แล้วก็ ปานจับว่าง แต่ว่า
โอ้ยตรงกันแล้วว่าที่
ไปหาจับบ่ได้
โอ้ยจนว่า
หาบ่ได้
<laughs> ปานจับว่างแต่หาจับบ่ได้
หาซื้อบ่ได้แล้ว มันตรงกับเลขดัง
<laughs> ครับเพิ่นก็ให้มานะครับ พี่น้อง อันนี้ก็มี64 50นะครับ64กับ50ส่วนเลข3ตัวนั่นก็164 764ลงใส่ได้64ครับพี่น้อง ส่วนล่างก็มี2หางพี่น้องล่างมี2หาง ครับ
57
57กับ 58นะฮะ57กับ58ทั้งพี่พี่สะท้อนี่มันใจตัวได้มากที่สุดครับผมวงกลมให้หน่อยครับผม
58
50มันใจ
มั่นใจก็50นี่แหล้ว
50บ่
ครับ
เป็นบนนั่นบ่
บนนี่แหล้ว
ครับบน
เน้นบน
นะบนเน้นเน้น
เน้นบนเลย
บน ครับเน้นบน
บ่ต้องเอาไปเป็นล่าง
ครับบนคือบนล่างคือล่างเนาะ
บนคือบนล่างก็คือล่าง
ครับ
มันเคยเป็นส่วนมากมันจะเป็นจังซั่นล่ะ
ส่วน ครับผม
ล่างก็เป็นล่างบนก็เป็นบน
โอ้ล่างก็เป็นล่างบนก็เป็นบนเนาะ
ครับขาคือจังหวะงวดว่างั้นนี่บ่
ครับผม
38นี่ต้องเป็น ล่างว่าซั่นมันก็นั่นนี่หรอ
ครับผมโอ
อืม้
มันซื้อบ่ได้เลย
ล่างก็ล่าง จ้ะ
เขาบ่นั่นเลย
ครับผม อันนี้
ขนาดใต้ดินยังซื้อบ่ได้
บนคือเน้นตัว50เนาะ
ครับ
50ถ้าเลข3ตัวนี้
ห่วยว่ามัน นี่แล้ว164นี่แล้ว
โอ้164เนี่ยว่ะเอาเน้นเลข3 ตัวครับผม
164 เดี๋ยวขาเลข3ตัว
ครับ164ถ้าล่างนี่ บ่ต้องเน้นให้เน้นเบิดทั้งสองตัวเลยเนาะ
ล่างนี่มัน
แต่ส่วนมากเลขของคุณพี่นี่ที่เขาบนนี่เนาะส่วนมากเนาะ
ข้อบน
ส่วนมากมันเข้าบน
เขา ครับเขาบน
นั่นล่างกับขามันขาคือบ่งันมันก็ปอกโลดแล้วเนาะ
ครับผม
ปอกโลดแล้วว่างั้นมันซื้อบ่ได้จักตัว
เอาบาดนี้มา ตั้งแต่หลังจากได้เลขมานี่ฝันดีบ่ครับ หรือจังใดหรือ มีความมั่นใจคือสิ เอาสัก50 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะเปียง
ก็จักสิว่าจังได๋
<laughs>
ก็มั่นใจ
ขาว่ามั่นใจว่าท่านขาว่าเลขมันสิออกอีหลีหรือท่านไปตรงกับเลขดังมันซื้อบ่ค่อยได้บาด้
ครับผม โอ ครับผมมันสิแม่นซั่นนี่เนาะมามั่นใจครับป้าไปครับนี่
จ้ะ
เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนว่าติเนาะ
แม่นจ้ะ
แนวเฮามั่นใจว่าท่านตัวมั่นใจว่าท่านก็ ปากว่าไปตรงกับเลขเขาเลาะอั้นไว้ว่าท่านมันไปเฮ็ดบ่ได้
เลขอั้น ตรงกับเลขอั้นก็บ่ได้
ครับผม
ผู้เจ้าของเฮ็ดนี่ก็ใจออกมาแล้วบาดนี้มันซื้อบ่ได้จักสิเฮ็ดไปหยังบัดว่า
เออ แม่นเนาะผมก็ว่า กล้าไปหาบ่น้อไปถ่ายคลิปอยู่บ่น้อคืออายแท้น้อบาดนี้ <laughs> ย่านหยุดเฮ็ดอะนะว่าเลขซื้อบ่ได้ทั้งซื้อบ่ได้ทั้งอันนี้ก็ย้านบ่เฮ็ดต่อจังซี้นะก็พอดีบังเอิญมื้อนี้
มาเว้ากับยายอยู่เรือนสองคนก็ว่าโอ้ยมันตรงกับเลขดังมันซื้อไสก็ซื้อบ่ได้
ครับ
โทรเข้าไปในอุดรหาลูกก็โทรบ่ได้
แต่ก็แปลกอยู่เนาะเจ้ามือคู่มื้อนี่เนาะ
บ่ได้
จ้ะแม่น
คู่มื้อ
ตัวใดก็มามีแต่ตัว
เพิ่นสิท่าขายมื้อหวยออก
อัน
ครับผม
เพิ่นสิท่าเบิ่งว่าเลขตัวใดอั้นบ่อั้นเลขดังบ่ดังจั่งซี้ล่ะเพิ่นสิปล่อยเราจ้ะ
ก็คนที่ได้เลขมา ก็สำว่าบ่ได้เนาะ อืม
งวดเบิ่งหนึ่งนี่แหล้วตัวละ15 บาทก็ยังจ่ายครึ่งเดียว
ครับ
จ้ะ
15 บาทครึ่งเดียว
จ้ะ
ขนาดว่าราคาแพงกว่านี้เนาะ
แม่นจ้ะยังจ่ายครึ่งเดียว
ลอตเตอรี่แต่ว่าลอตเตอรี่งวดนี้คือขึ้นราคาคักแท้นี่
อืม
โอ้ แพง
ใบละ200ก็มีวะนี่
อืม
แล้วแต่เขาสิคิดอยากนั่น
แล้วแต่ผู้ใดซื้อ
มาให้เซ็นอยู่เทศบาลก็ใบละ140
ครับผม
ก็มี
<laughs> ใบ 140
ครับ งวดซ้นงวด
ครับเอาละครับผมพี่น้องก็ได้มาฟังจากปากคุณพี่ซ้อเพิ่นก็ให้มา เรียบร้อยแล้วครับผมจึงได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ ที่ให้มาเป็นแนวทาง FC กันได้ไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันงวดวันที่30ธันวาคม2564นี้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณคุณหลายๆครับผมที่ให้เป็นแนวทาง เดี๋ยวพวกผมก็จะได้เว้า ต่อคนอีกครับผมก็ขอขอบคุณคุณทั้งพี่ซ้อมากครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับผม ครับท่านผู้ชมซึ่ง คุณพี่สทเพิ่นก็ให้มาเป็นจัดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ซึ่งตัวเลข เพิ่นก็เดี๋ยวแอดก็จะ มอบปิดท้ายคลิปครับผมนี่ครับส่วนตัวเลขซึ่งคุณพี่สทขึ้นงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้มา สองสามหางคือกันนะผมแต่หาซื้อบ่ได้เพราะว่ามันตรงกับเลขดัง38ครับผมงวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะครับพี่น้องแอดก็บ่ได้มาท้ายทำก็ขอโทษขออภัยหลายวันนี้แอดได้มาติดตามให้ท่านผู้ชมกันแล้วครับผมมาติดตามให้ท่านผู้ชม ซึ่งงวดประจำวันที่30ธันวาคม2564ก็ให้มา เลขบนมี64 50นะเลข3ตัวก็164 764ครับผม แต่ตัวเน้นของเพิ่นตัวเน้นของคุณพี่สทเพิ่นก็50 5ตัวเน้นที่สุดก็คือ50ไม่ต้องกลับมา ตรงนะครับผม แล้วก็เลข3ตัวกัน164อันนี้ไม่ต้องกลับครับผม แต่ส่วนเลขล่างเลขล่างเพิ่นให้มาสองหางพี่น้องให้มาสองหางครับท่านผู้ชมสองหาง นี่ก็คือ57กับ58นะพี่น้อง57กับ58นี่ครับท่านผู้ชม ครับใต้คลิปนี้ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้98พระรวยแล้วก็บ้านสวนพระรวยครับผมซึ่งได้มาติดตามแนวทางจากคุณตาคุณพี่สอทอครับผม คุณพี่สอทอครับผมนี่ก็ซึ่งเป็นเลขที่ แม่นยำที่สุดครับผม แห่งหนึ่งของคุณพี่สอทอกัน ครับใต้คลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์กันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันครับผม ครับขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีร่ำๆรวยๆมันๆกัน ในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 กันทั่วหน้า ขอให้ชมร่ำรวยๆกันสุขุสุขคนสวัสดีครับผม